โอเค สวัสดีครับ ผมร้านสุนามินะครับ คันนี้จะเป็น ซี ที นะครับ สีเขียว เอาหมุนหมุน อ่า นะครับ โอเคพอ ตรงตะแกรงหลังนะครับ คันนี้เขาจะไปขายลอตเตอรี่นะครับ เราถึงทำให้ลักษณะนี้นะครับ ลูกค้าจะไปขายลอตเตอรี่นะครับ สามารถที่ใส่แผงลอตเตอรี่ได้นะครับ ยกขึ้นยกลงได้ ถอดได้นะครับ แผงตัวนี้นะครับ มันจะมีสองตัวนะครับ แผงตัวนี้โยก ขึ้นตั้งแล้วก็ใส่แผงลอตเตอรี่ได้นะครับ อย่างสวยถอดออกก็ได้นะครับ แผงตัวนี้นะฮะ เป็นรุ่นใหม่นะครับ รถพ่วงของเราก็เป็นรุ่นใหม่ คือโครงก็เป็นระบบใหม่นะครับ เป็นโครงกลมอย่างแข็งแรงเอาหมุนมา ตัวนี้สีทีสีเขียว มีการสะบัดนะพอ นะครับ โครงอย่างโล่งเลยนะครับ ขาลงได้นะครับ จุดยึดสามจุดด้านหลังหนึ่งจุดนะครับ มองเห็นเลยนะครับ เวลาถอดก็ถอดง่ายนะครับ จุดเห็นเลยนะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้ไอ้ ที่ครอบให้อยู่นะครับ ตรง ตรงน็อตนี่นะครับ น็อตตัวนี้ไว้ปรับนะครับ ปรับระดับได้ ยึดให้แข็งแรงได้นะครับ น็อตตัวนี้ พอรถของเรามันจะมีจุดปรับระดับนะครับ สามจุดนะครับ เพื่อที่จะให้ตรงที่สุดนะครับ เราก็ต้องใช้เป็นตัวน็อตปรับนะครับ ยึดให้แข็งแรงด้วยนะครับ ตรงน็อตนั้นเราก็จะใช้ หนังครอบอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงาม โอเคนะฮะ เอาหมุนมา อันนี้ก็สวยเลยนะครับ สีเขียว เอาหมุนไปเรื่อยๆ คันนี้ลูกค้าไปขายลอตเตอรี่นะครับ สวยงามมาก โอเค จะให้ลูกให้หลานนั่งก็ได้นะครับ นั่งสบายเลย คนตัวใหญ่ก็นั่งได้นะครับ ความกว้างของข้างในเนี่ยห้าสิบกว่าเลยนะครับ ห้าสิบสาม สามารถคนอ้วนๆลงไปนั่งได้สบายๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ลองคุยกันนะครับ ผมร้านสุนามิ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด หก ช่างตั้ม สวัสดีครับ